I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม Fix two one นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Once Human นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเผยเคล็ดลับนะครับ วิธีการปั๊มเลเวลนะครับ หรือการปั๊ม Exp นะครับ จากการผลิตอาหารนะครับ หรือการ craft อาหารนั่นเองนะครับ ส่วนเทคนิควิธีการที่ผมใช้นะครับ ก็คือผมจะ craft เกลือนะครับ ขั้นตอนในการทำนะครับ ก็คือเราต้อง craft เตามาไว้ก่อนนะครับ คือเราต้องมีเตาแก๊สเนาะอันดับแรกนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับไป เก็บน้ำทะเลนะครับ sea water นะครับ ก็คือให้เราไปที่น้ำทะเลเลยนะครับ แล้วก็ไปตักน้ำทะเลมานะครับหนึ่งเตานะครับ เราจะ craft ได้ประมาณ ห้า ชุดนะครับ ชุดละ เก้าสิบเก้า นะครับ ก็คือ เก้าสิบเก้า นะครับ จะได้ Exp ประมาณ แปดสิบเก้า Exp นะครับ ถ้าเกิดเรามีเตาเยอะนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับยิ่งได้รับ Exp มากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่านะครับเรามีเตาทั้งหมด สิบ เตานะครับอ่าแล้วเรา craft เกลือนะครับพร้อมๆกัน สิบ เตานะครับ Exp ทั้งหมดนะครับที่เราจะได้นะครับ ก็อยู่ประมาณนะครับ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ Exp นะครับ ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วเราผลิตเกลือมาเยอะๆนะครับ เราจะเอาเกลือไปทำอะไรต่อนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เกลือที่เราผลิตมานะครับ สามารถนำไปขายนะครับ ได้อีกนะครับ โดยเราไปขายที่ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Weber นะครับ ที่แคมป์นะครับ ก็คือในส่วนนี้นะครับ เกลือ หนึ่ง ชิ้นนะครับ จะได้ Energy Link นะครับ หนึ่ง แต้มนะครับ Energy Link นะครับ จะเป็นพลังงานนะครับที่เอาไว้ใช้ ทำ quest หรือว่า warp นะครับ หรือว่าใช้ up skill นั่นเองนะครับ เราสามารถไปแลกได้เลยนะครับที่ เอ็น พี ซี นะครับ โดย เอ็น พี ซี จะจำกัดนะครับ สองหมื่นห้าพัน Energy Link นะครับ ต่อสัปดาห์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการได้รับผลประโยชน์ สอง ต่อนะครับ ทั้งได้ Exp นะครับ ทั้งได้รับ Energy Link นะครับ ก็ในส่วนของการ craft เกลือนะครับ ก็จะใช้เวลานะครับประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ต่อการผลิตนะครับ ทั้งหมด ห้า ชุดนะครับ ในช่วงที่เราผลิตนะครับ เราก็ผลิตไว้นะครับ แล้วก็เราก็ไปทำ quest นะครับ อื่นๆใน map นะครับ หรือว่าไปทำ quest สัปดาห์นะครับ พอครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับ แล้วก็ warp กลับมาบ้านนะครับ แล้วก็มาอัพเกลือนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Fix two one ด้วยครับ สำหรับวันนี้ Fix two one ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย